เข้ามาแล้วฝากกดจอคน
ชื่อเปลี่ยนไปเรื่อยเลยใช่ ตอนแรกจำไม่ได้หยุดจ่ายนี่ วันนี้เพื่อนหยุดวันนี้เพื่อนหยุด แต่นี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเล่นด้วยเลยเบเบก็ไม่ค่อยมา
ครับสวัสดีสามท่านนะครับ
พี่บินสวัสดีนะคะ
สวัสดีสองท่านนะครับ
น้อง
กดจอกดใจให้ด้วยครับผม
น้องอะไรนะ ลืมชื่อน้องเฉยเลย เพื่อนน้องใหม่น้องอะไร
ว่า
ก็ไม่ค่อยมาปุยฝ้ายก็ไม่ค่อยเจอมีวันนึงไอ้ฝ้ายเข้ามาตี 3กว่า ฝ้ายบอกเมาเพื่อน <laughs> ขอบคุณใจส้มครับเบเบ ทุกคนเดี๋ยวนี้เข้าห้องเพลงต้องส่งใจส้มนะคะเนี่ยตอนนี้ใจส้มห้องเพลงเหลือ140แล้ว
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ กดจอกดใจด้วยนะคะ
เพราะว่ามันจะฟรีซไว้ค่ะใครที่หายไปเกิน7 วัน
ให้นะคะ
จะหายไปจาก
ผู้บ่าวฝากกดจอคนใจ
ยอดหัวใจส้มต้องมาอัปเดตทุกวันนะ
ฟองฟอนหน้าจอสามแต้มนะคะ
พี่ๆเพื่อน
เข้ามาแล้วฝากกดจอคนใจ
ๆชื่อเปลี่ยนไปเรื่อยเลยใช่ ตอนแรกจำไม่ได้หยุดจ่ายนี่ วันนี้เพื่อนหยุดวันนี้เพื่อนหยุด
สวัสดีครับสวัสดีสามท่านนะครับ
แต่นี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเล่นด้วยเลยเบเบก็ไม่ค่อยมา พี่บินสวัสดีนะคะ
สวัสดีสองท่านนะครับ
น้อง
กดจอกดใจให้ด้วยครับผม
น้องอะไรนะ ลืมชื่อน้องเฉยเลย เพื่อนน้องใหม่น้องอะไร
ว่า
ก็ไม่ค่อยมาปุยฝ้ายก็ไม่ค่อยเจอมีวันนึงไอ้ฝ้ายเข้ามาตี 3กว่า ฝ้ายบอกเมาเพื่อน <laughs> ขอบคุณใจส้มครับเบเบ ทุกคนเดี๋ยวนี้เข้าห้องเพลงต้องส่งใจส้มนะคะเนี่ยตอนนี้ใจส้มห้องเพลงเหลือ140แล้ว
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ กดจอกดใจด้วยนะคะ
เพราะว่ามันจะฟรีซไว้ค่ะใครที่หายไปเกิน7 วัน
ให้นะคะ
จะหายไปจาก
ผู้บ่าวฝากกดจอคนใจ
ยอดหัวใจส้มต้องมาอัปเดตทุกวันนะ
ฟองฟอนหน้าจอสามแต้มนะคะ
พี่ๆเพื่อน
เข้ามาแล้วฝากกดจอคนใจ
ๆชื่อเปลี่ยนไปเรื่อยเลยใช่ ตอนแรกจำไม่ได้หยุดจ่ายนี่ วันนี้เพื่อนหยุดวันนี้เพื่อนหยุด
สวัสดีครับสวัสดีสามท่านนะครับ
แต่นี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเล่นด้วยเลยเบเบก็ไม่ค่อยมาพี่บินสวัสดีนะคะ
สวัสดีสองท่านนะครับ
น้อง
กดจอกดใจให้ด้วยครับผม
น้องอะไรนะ ลืมชื่อน้องเฉยเลย เพื่อนน้องใหม่น้องอะไร
ว่า
ก็ไม่ค่อยมาปุยฝ้ายก็ไม่ค่อยเจอมีวันนึงไอ้ฝ้ายเข้ามาตี 3กว่า ฝ้ายบอกเมาเพื่อน <laughs> ขอบคุณใจส้มครับเบเบ ทุกคนเดี๋ยวนี้เข้าห้องเพลงก็ต้องส่งใจส้มนะคะเนี่ยตอนนี้ใจส้มห้องเพลงเหลือ140แล้ว
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ฝากกดจอกดใจด้วยนะคะ
เพราะว่ามันจะฟีดไว้ค่ะใครที่หายไปเกิน7 วัน
ด้วยนะคะ
จะหายไปจาก
ผู้บ่าวฝากกดจอกดใจด้วย
ยอดของใจส้มต้องมาอัปเดตทุกวันนะ
พอหน้าจอสามแต้มนะคะฝาก
พี่ๆเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ ที่มาแล้วฝากกดจอกดใจด้วยนะคะ
ที่เปลี่ยนไปเรื่อยเลยใช่ตอนแรกจำไม่ได้หยุดจ่ายนี่ วันนี้เพื่อนหยุดวันนี้เพื่อนหยุด
สวัสดีครับสวัสดีสามท่านนะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเล่นด้วยเลยเบเบก็ไม่ค่อยมาพี่บินสวัสดีนะคะ
สวัสดีสองท่านนะครับ
น้อง
กดจอกดใจให้ด้วยครับผม
น้องอะไรนะ ลืมชื่อน้องเฉยเลย เพื่อนน้องใหม่น้องอะไร ก็ไม่ค่อยมาปุยฝ้ายก็ไม่ค่อยเจอมีวันนึงไอ้ฝ้ายเข้ามาตี
ที่บอกว่า
3กว่า ฝ้ายบอกเมาเพื่อน <laughs> ขอบคุณใจส้มครับเบเบ ทุกคนเดี๋ยวนี้เข้าห้องเพลงก็ต้องส่งใจส้มนะคะเนี่ยตอนนี้ใจส้มห้องเพลงเหลือ140แล้ว
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ฝากกดจอกดใจด้วยนะคะ
เพราะว่ามันจะฟีดไว้ค่ะใครที่หายไปเกิน7 วัน
ด้วยนะคะ
จะหายไปจาก
ผู้บ่าวฝากกดจอกดใจด้วย
ยอดของใจส้มต้องมาอัปเดตทุกวันนะ
พอหน้าจอสามแต้มนะคะฝาก
พี่ๆเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะที่มาแล้วฝากกดจอกดใจด้วยนะคะ
ที่เปลี่ยนไปเรื่อยเลยใช่ตอนแรกจำไม่ได้หยุดจ่ายนี่ วันนี้เพื่อนหยุดวันนี้เพื่อนหยุด
สวัสดีครับสวัสดีสามท่านนะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเล่นด้วยเลยเบเบก็ไม่ค่อยมาพี่บินสวัสดีนะคะ
สวัสดีสองท่านนะครับ
น้อง
กดจอกดใจให้ด้วยครับผม
น้องอะไรนะ ลืมชื่อน้องเฉยเลย เพื่อนน้องใหม่น้องอะไร ก็ไม่ค่อยมาปุยฝ้ายก็ไม่ค่อยเจอมีวันนึงไอ้ฝ้ายเข้ามาตี
ที่บอกว่า
3กว่า ฝ้ายบอกเมาเพื่อน <laughs> ขอบคุณใจส้มครับเบเบ ทุกคนเดี๋ยวนี้เข้าห้องเพลงก็ต้องส่งใจส้มนะคะเนี่ยตอนนี้ใจส้มห้องเพลงเหลือ140แล้ว
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ฝากกดจอกดใจด้วยนะคะ
เพราะว่ามันจะฟีดไว้ค่ะใครที่หายไปเกิน7 วัน
ด้วยนะคะ
จะหายไปจาก
ผู้บ่าวฝากกดจอกดใจด้วย
ยอดของใจส้มต้องมาอัปเดตทุกวันนะ
พอหน้าจอสามแต้มนะคะฝาก
พี่ๆเพื่อนๆ
สวยของเฮาบ่สวยเขานั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมองเสือคือสันผู้ดีรักบางปีมองมนหนคมช่องความรักทั่วเขาให้จอยถอยจะแล้วต้องคนตัวเก่งบ่ถอยอยากเจงใจบุญมุนมี จะผู้เด่นคนดี
ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อลูกเด้อ